I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, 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 and loving you so.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MinecraftPe ครับ วันนี้ครับเราอยู่กันกับ map Skyblock ครับผม และผมอยู่กับน้องครับ เย้ <laughs> เฮ้ยครับ เรามาเอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะลอยฟ้าดีกว่า อย่างแรกเลย เกตตัดไม้
ถ้ามันร่วง
อ่า ตัดได้นะ แล้วพี่ทำ Cobblestone Generator หรือเครื่องขุดหินไม่จำกัด ถ้ามัน drop ไอ้ต้นกล้าด้วยก็ดี โอเค ตรงนี้วางเป็นไอซ์ ตรงนี้วางเป็นลาวา เอาถังเก็บไว้ โอเค แล้วเราก็ขุดนี่ อู้ เกือบตก โอเค เกตทำกล่องคราฟเลย อย่าเพิ่งขุด
ได้ต้นกล้า
ปลูกเลย ปลูกเลย อืม
ขอไม้
อ่ะ ทำกล่องคราฟดิเกตอะ
ไม้มาโยนมา
นะ พี่ทำกล่องคราฟก็ได้ โอเค อ่ะ วางแล้ว เกตคราฟ อันนั้นเลย
รับ
ที่ขุดสองอัน pickaxe อะ
ได้
โอ้ ตรงนู้นมีเกาะด้วย ถ้าใครอยากเล่นนะผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปตรงด้านล่างนะ map เนี้ย
ส่งไปเอาไป
โอเค ส่งฮอนคูมา โอเค
ไม้ที่แปรรูปแล้วอยู่ใน เอ ไอ สองอัน
อ่า โอเค โอเคครับ อ้าว ลวงอีก อะไรวะเนี่ย
เออได้ต้นกล้าอีกต้นนึง ไม่
<laughs> อย่าเพิ่งไปทุบปล่อยให้มัน drop เองดีกว่า
แต่ไงก็ได้ต้นอีกแล้วเย้
โอเค ขุดหินก่อน อ้า
ลงน้ำลงน้ำ
โอ้
เออ
นั่นนั่นไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอเค เก็ตขุดไปเลย เราทำอะไรดีครับ ไม่รู้ทำอะไร ไฟไหม้อะ เอาชิป ไฟไหม้ จะตายแล้ว อืม ลงน้ำก่อน ไฟไหม้ ไฟไหม้
ก็วางเออวางดินทบ ดินถม
โอเค
ดินถมขอ ครับที่ขุดเหล็กเลยไหมเอ้ยที่ขุดหินเลยไหม
หึ แป๊บหนึ่ง ทำไมลาวาเป็นแบบนี้ โอเค
เราขอขุดไปนานๆเลย แล้วจะขุดดินทำไม
มีอะไรกินบ้าง ไม่มีอะไรกิน เราจะขุดไปปูพื้นข้างล่างไง
เฮ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษ
ล่วงเล
<laughs>
ย
ในเกตตอนตัวเกตมีของอะไรบ้างนะ
ที่พี่ขุดกับหินเสีย
โอ้ไม่เป็นไร นึกว่ามีของอะไรสำคัญ
ก็กอขอกะกะ
เขาขอโทษ
จะหมดแล้ว
อ้าว
เฮ้ย เราก็
ล่วงตายเลย
ไข่ร่วง
เมื่อกี้มีอะไรบ้างวะนะ
ของที่จำเป็นก็อยู่
โอ้เมื่อกี้มีของอะไรบ้างนะ ตกใจนึกว่ามีอะไร
แล้วที่เกาะทรายมีอะไร
โอ้เอาดินเก็บก่อนเลย เกาะทรายก็น่าจะมีของมั้ง
ต่อไปดูกันไหม
ต้องขุดหินก่อนดิ โอเค ช่วงแรกๆของการเอาชีวิตรอด
จะ
อาจจะน่าเบื่อหน่อยครับ เกตทำอะไรอะ <laughs> เกตทำอะไร
ยังไม่รอที่จริงหนูก็จะขุดดินข้างล่างใต้ดินของเราแล้วต่อไปนู่นนะ
โอเค เดี๋ยวลองต่อลงไปข้างล่างดู
ไปข้างล่างไหน
ข้างล่างนี่ไง
ต่อไปทำไม อันนี้ก็หินไง เขาไปด้วย
ต้องระมัดระวังครับ
เขาไปด้วย
ต้องใส่ต้องใช้น้ำ
แต่หนูไม่ต้องใช้นะ
หลบพี่หน่อยดิ
ต่อไปทำไม
โอ้ยจะล่วงจะล่วง บังคับยาก โอเค
จะ ต่อทำไมก่อน
เดี๋ยวเก๊ก็รู้ ข้างบนมันอยู่ไม่ได้หรอก แต่มันอยู่ข้างล่าง โอ้ย โอ้ย ฟองหายใจหมด เออ จะล่วง
เอ
โอ้ย จะล่วงจะล่วงจะล่วง
อก่อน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  ลงไปก็ไปก็หายเลย
โอ้ ขึ้นยากซะเหลือเกิน ขึ้นซะอี ขึ้นเซ่ มันขึ้นวะ อื้อหือ
ล่วงไหม
ไม่ล่วง
จะล่วงก็ไม่ล่วงเออ
โอเค ขึ้นได้สักทีหนึ่ง
ล่วงล่วงล่วงแล้วจะลงไปทำไม
โอเคครับ ต่อตรงนี้มา ให้เป็นทางลง จะมืดแล้ว
มี
มีสิ
มันจะเกิดในฐานแล้วอะ
น่าจะเกิดมั้ง
ไม่
เอ้ย แต่ก่อนเราไม่น่าเกิด เพราะก่อนเราสว่าง โอเค ขุดหินต่อครับ
ถ้าทำที่คุณถึงนะ เออ
เก็บเป็นไร
เออก็เจอหินอันนึง
เออ
ขอต่อไปตรงนู้นเลยนะ
ไปต่อพื้นข้างล่างดิ
ทำไมอะ
เชื่อพี่ดิ ต่อข้างล่างดีกว่า
ถ้าเกิดไปที่นู่นได้มันจะเป็นยังไง อาจจะทำบ้านสองชั้นไง ไง ใช่ไหมใช่ใช่ ผมว่าลองต่อไปเกาะซ้ายกันเถอะ
โอเค โอ้ย ติดไฟซะได้ โอเค เก็บกระแป๋งก่อนครับ
มันอาจจะมีหินที่โผล่ของดีให้เรา
เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือต่อพื้นข้างล่างให้ได้ก่อน
ไม่อะ
ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม
เราได้แผนพร้อมแล้ว
เราก็จะต่อไปเกาะนู้น ในคลิปหน้า
ก็ดินหนูขอนะ
เอาไปทำอะไรอะ
เขาจะเอาใช้ไหมล่ะ
ใช้ ดินนี่สำคัญเลยเนี่ย
ดินไม่ทำอะไร
ไม่มีดินก็ปลูกต้นไม้ไม่ได้ ดินนี่ถือว่าเป็นของแรเลยครับ อู้จะร่วง
ต่อเดี๋ยวต่อแล้วคุณต่อแล้วจ้า เอาเหรอ ผมไม่เอาเหร เอาเหรอ
โอเค เดี๋ยวครับเป็น
ตายแล้ว
ตายอีกแล้ว <laughs> นะครับเป็นที่ขุดหินก่อนครับ โอเคที่ขุดหิน
ถ้าเกิดต่อต่อข้างล่างเสร็จแล้วอะ อยากไปก่อทรายอย่างนั้นหนูขุด งั้นหนูจะทำเร็วๆจะได้ไปก่อทราย
อืม
เกาะทรายเกาะทราย ไม้หน่อยขอไม้หน่อย
ต่อแพลตฟอร์มข้างล่าง
ขอไม้หน่อย เล็กน้อย ก่อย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  ก่อยก่อยก่อย อะไรอะไรอะไร
โอเค ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง อืม มีเบดล็อกด้วย อืม โอเค ต้นไม้ก็ไม่โตสักทีนึง
เราขุดตัวขุดหิน
ขุดหินแล้วต่อแพลตฟอร์มอะ
ตัวแพลตฟอร์มมันใหญ่ต่อให้ใหญ่
แล้วพี่ย้ายของมาข้างล่างดีกว่า
ต่อให้ใหญ่ขนาด
แล้วแต่เกณฑ์เลย
เอามาแล้วสิบคูณสิบ มันจะได้มันจะได้พอดี กับการอยู่รอด ของเรา
โอเคครับ
ยี่สิบก็ ประมาณร้อยบล็อกเอง ขุดให้ได้ก็หกสิบจุดกว่า
เก็บของแป๊บนึง โอเค
ก็ถ้าของไม่อยู่ในน้ำมันก็จะนั่นยากนะ
อะไร
จะหายากนะ
ฮะ
ถ้าเกิดของอยู่ในน้ำอ่ะ
ทำไม
ของมันจะหาย
ไม่เกี่ยว
อ่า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 
ขุดได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
เออ ไปต่อเลย
ไม่เอาอ่ะเก็บให้ได้คุณเป็นสี่บล็อก ไม่ ก็หนูอยากไปต่อไปทะเลทรายอะ ไม่เอาของ ขอไม้สองอันเอาไป
โอเคครับ ผมก็ได้ทำการต่อแพลตฟอร์มมาสักนิดสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าดีกว่าครับผม คลิปนี้เป็นทดสอบเฉยๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ลาก่อนเย้
อืม